เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยสอง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อาวุธวิเศษประเภทเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราสำนักใหญ่ผลิตออกมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่อ้ายจืออิงอย่างไม่อาจบรรยาย หลังจากเที่ยวชมดูอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง นางค่อยยอมเดินต่อไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้าความคิดจิตใจของเด็กหญิงน้อยนางนี้ก็ถูกดึงดูดอย่างรวดเร็ว ด้วยสารพัดกลิ่นหอมที่ลอยตลบอบอวนมาจากทางด้านหน้า ในพื้นที่ส่วนต่อไปมีสำนักผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากกำลังจัดแสดงอุปกรณ์วิเศษที่เกี่ยวข้องกับอาหารและการปรุงอาหาร นอกจากนี้บางกลุ่มยังสาธิตการทำอาหารกันตรงนั้น และเปิดให้นักท่องเที่ยวลองชิมโดยไม่คิดมูลค่า อุปกรณ์วิเศษชนิดนี้เรียกว่ากล่องรักษาสภาพอาหารสดแท้คงทน แค่เพียงใส่อาหารที่เพิ่งปรุงสุกเข้าไป มันจะดึงน้ำกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกจากอาหารในทันที ไม่เพียงแต่ทำให้มีขนาดหดเล็กลงมาก แต่ยังสามารถเก็บรักษาคงความสดไว้ได้นานถึงหนึ่งปี เวลาจะรับประทานก็แค่นำออกมาเปิดผนึก เทน้ำร้อนใส่ลงไป จะได้อาหารสดใหม่ที่มีรสชาติเหมือนกับตอนที่เพิ่งจะออกจากหม้อครั้งแรก ส่วนนี้เรียกว่าตะเกียบสลายกระดูก ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กที่ชอบรับประทานปลา แต่ไม่สามารถแกะก้างปลาได้ด้วยตัวเอง เพียงใช้ตะเกียบสลายกระดูกคู่นี้ มันจะปลดปล่อยแรงสั่นสะเทือนความถี่สูง ออกมาย่อยสลายก้างปลาให้เป็นผุยผงในทันที กลายเป็นละลายรวมกับเนื้อปลา นอกจากจะไม่ติดคอแล้ว ก้างปลายังมีคุณค่าทางโภชนาการไม่เลว การรับประทานไปพร้อมกันยังดีต่อร่างกายอย่างมาก ส่วนจานใบนี้ อย่าได้เห็นว่ารูปร่างหน้าตาของมันดูธรรมดาสามัญ แต่เจ้าเห็นหรือไม่ว่ามันมีพลังอภินิหารที่สามารถวิเคราะห์ส่วนประกอบโดยอัตโนมัติ เมื่อใช้ใส่อาหาร มันจะวิเคราะห์ส่วนผสมและพลังงานที่มีอยู่ในอาหารออกมาทันที เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก ผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือผู้ป่วยเรื้อรังอื่นๆ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง หลี่เหยาชี้ไปยังอุปกรณ์วิเศษทีละชิ้น พลางอธิบายคุณสมบัติของพวกมันให้แก่สองแม่ลูกจากแดนไกลได้รู้จัก แต่อ้ายจืออิงไม่สามารถตอบกลับแม้แต่คำเดียว เพราะสองแก้มของนางกำลังกลมป่องไปด้วยสือจือโถเลือดรสขนาดใหญ่ที่อวบอิ่มราวกับหยกเนื้อดี ผิวนอกกรอบราวกับโคนแห้ง เนื้อในชุ่มฉ่ำสดใหม่ ซึ่งพี่สาวผู้บำเพ็ญตนนางหนึ่ง เพิ่งจะป้อนเข้าไปในปากของนางเมื่อสักครู่นี้เอง หลีเหยาพอเห็นเช่นนั้นอดยิ้มออกมาไม่ได้ เซียวอิงจือ ซือจือโถที่เจ้ากำลังรับประทานอยู่ในตอนนี้เป็นฝีมือของพ่อครัวเอก จากเหล่าปริจันร้านเก่าแก่อันเลื่องชื่อแห่งเมืองเฟิงหยางถูกปรุงไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วตอนนี้เพิ่งนำออกมาเติมน้ำร้อนว่าอย่างไรอร่อยเหมือนเพิ่งออกจากหม้อต้มใช่หรือไม่ อ้ายจืออิงรับประทานอย่างออกรสออกชาติปากน้อยๆของนางไม่สามารถหยุดเคี้ยวได้ได้แต่เบิ่งตากลมโตจ้องมองมาที่หลี่เหยาพลางผงกศีรษะระรัวไม่หยุดหลังจากนั้นไม่นานนางในที่สุดก็กลืนสือจือโถลงคออย่างยากลำบากยกมือลูบปากแล้วกล่าวว่า อร่อยมากอร่อยจริงๆหากว่ากล่องรักษาสภาพอาหารสดแท้คงทนสามารถผลิตออกวางจำหน่ายได้จริงเราก็สามารถรับประทานอาหารสดใหม่ได้ทุกที่แม้ว่าข้ากับท่านแม่จะอยู่ที่บ้านก็สามารถทำอาหารร้อนๆที่แสนอร่อยส่งให้แก่ท่านพ่อที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ หลีเหยาพยักหน้าใช่แล้วการขนส่งจะทำได้ง่ายขึ้นอีกมากตอนนี้พี่ชายรู้จักสหายผู้หนึ่งที่ใช้กระบี่บินเพื่อช่วยในการส่งของให้แก่ผู้คนต่อไปเจ้ากับท่านแม่จะสามารถทำอาหารโต๊ะใหญ่แล้วบรรจุใส่กล่องรักษาสภาพอาหารสดแท้คงทนจากนั้นส่งข้อความนกกระเรียนปานไปแจ้งทางศูนย์ขนส่งกระบี่บินก็จะบินไปที่บ้านเจ้าเพื่อนำอาหารไปส่งให้กับท่านพ่อของเจ้าภายในวันรุ่งขึ้นเชื่อว่าท่านพ่อของเจ้าจะต้องมีความสุขมากเมื่อได้รับประทานอาหารสดใหม่ที่ส่งตรงจากบ้าน เสื้อผ้าอาหารที่พักอาศัยและการคมนาคมขนส่งเป็นทีมย่อยของพื้นที่จัดแสดงส่วนนี้แต่ลำพังแค่เสื้อผ้าและอาหารคนทั้งสามก็ใช้เวลาเดินเที่ยวชมอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงโชคดีที่แม่หนูน้อยปากหวานมากนางเรียกหาท่านลุงท่านป้าอย่างฉอเราะไปตลอดทางจึงได้ริมรองอาหารดีๆที่ปรุงด้วยของวิเศษจนอิ่มหนำสำราญไม่รู้สึกหิวโหยแม้แต่น้อยเมื่อมาถึงพื้นที่อุปกรณ์วิเศษสำหรับที่พักอาศัยดรุณีน้อยก็ยิ่งตื่นตาตื่นใจมากขึ้นไปอีกเสียงอุทานอย่างตื่นเต้นประหลาดใจดังออกมาเป็นระยะมีอุปกรณ์วิเศษชนิดหนึ่งเรียกว่าลูกกลมอ้วนรักสะอาดซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปตามชื่อมีลักษณะทั้งกลมทั้งอ้วนดูราวกับวุ้นโปร่งแสงกองใหญ่ภายใต้การควบคุมของชิปผลึกวิเศษเจ้าตัวโอนกลมนี้จะกลิ้งไปรอบๆบ้านโดยอัตโนมัติเพื่อดูดสิ่งสกปรกและฝุ่นผงบนพื้นและฝาผนังบ้านด้วยตัวมันเอง เนื่องจากมีสภาพเป็นกึ่งของเหลวจึงสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นรูปร่างต่างๆได้ตามสะดวกดังนั้นแม้แต่มุมผนังช่องว่างใต้เตียงช่องแคบๆระหว่างเครื่องเรือนหรือสถานที่อื่นๆที่ปกติยากจะเข้าถึงได้ก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดหลังจากดูดกลืนสิ่งสกปรกลงไปมากจนถึงขีดจำกัดมันจะค้นหาถังขยะด้วยตัวเองและคายสิ่งสกปรกทั้งหมดลงในถังขยะโดยอัตโนมัติมันยังสามารถเชื่อมต่อตัวเองกับก๊อกน้ำใช้น้ำสะอาดจำนวนมากเพื่อทำความสะอาดตัวเองนอกจากนี้ยังมีอาวุธวิเศษอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าลูกกลมอ้วนรักการอาบน้ำซึ่งมีหลักการคล้ายคลึงกับลูกกลอ้วนรักความสะอาดเพียงแต่ของวิเศษนี้ใช้ในระหว่างการอาบน้ำซึ่งมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาบนร่างกายดูดซับสิ่งสกปรกในทุกรูขุมขนโดยอัตโนมัติพร้อมกันนั้นก็ทำการนวดตัวไปด้วยสร้างความสุขสบายให้แก่ผู้ใช้เป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังมีหน้าต่างตามใจชอบซึ่งเป็นอุปกรณ์วิเศษที่ออกแบบมาสำหรับพลเมืองที่อาศัยอยู่ในโลกใต้ดินโดยเฉพาะของวิเศษนี้ใช้แขวนบนผนังห้องจะดูเหมือนหน้าต่างที่ถูกเปิดออกจริงๆด้านนอกเป็นภาพทิวทัศน์สารพัดรูปแบบที่ไม่ซ้ำกันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดก็คือภาพทิวทัศน์เหล่านี้เป็นภาพจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถ่ายทอดมาจากสถานที่อื่นๆในภพกำเนิดสวรรค์ตามเวลาจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์จริงในที่นั้นๆสำหรับผู้อยู่อาศัยใต้ดินที่มองเห็นแต่ทิวทัศน์แบบเดิมๆอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันถือได้ว่าเป็นความสุขเล็กๆประการหนึ่งหลังจากเที่ยวชมอุปกรณ์วิเศษสำหรับที่พักอาศัยจนทั่วคนทั้งสามก็เดินต่อไปยังพื้นที่จัดแสดงอาวุธวิเศษสำหรับการคมนาคมขนส่ง หลายสิบคูหาที่นี่เรียกได้ว่าเป็นทะเลแห่งกระสวยบินก็ไม่ผิดกระสวยบินส่วนใหญ่เป็นกระสวยบินไร้คนขับยังมีกระสวยบินที่นั่งเดี่ยวแบบพับได้ซึ่งสามารถพับตัวเองเหลือเท่ากระเป๋าเอกสารเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวทั้งยังติดตั้งค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงช่วยให้กระทั่งเด็กหรือสตรีก็สามารถพกพาได้อย่างสะดวกได้หากของวิเศษชิ้นนี้สามารถผลิตออกมาจำหน่ายได้จริงปัญหาเรื่องการจอดกระสวยบินในเมืองใหญ่จะได้รับการแก้ไขในทันทีเสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยและการคมนาคมขนส่งอุปกรณ์วิเศษล้ำยุคต่างๆค่อยๆอวดโฉมออกมาต่อหน้าคนทั้งสามวาดภาพของชีวิตในอีกยี่สิบปีให้หลังที่ราวกับภาพฝันอันงดงามขึ้นในใจของพวกมัน ที่บริเวณทางออกของห้องโถง นิทรรศการแห่งแรก มีหน้าจอภาพมายาสามมิติขนาดใหญ่นับสิบหน้าจอ ซึ่งแสดงให้ถึงวิถีชีวิตของคนธรรมดาในจินตนาการของผู้บำเพ็ญตนในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา ยี่สิบ ปีให้หลังภายใต้เสียงกล่อมของค่ายกลสงบจิต ท่านนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงขนาดใหญ่ที่ปรับเปลี่ยนตัวเองตามรูปร่างสถิสรีระของผู้นอน หลับสบายจนถึงรุ่งสางโดยไม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามดึก และทันทีที่ท่านรู้สึกตัว ลูกกลมอ้วนรักการอาบน้ำจะปีนขึ้นไปหาท่านโดยอัตโนมัติ และทำความสะอาดร่างกายจนสะอาดเอี่ยมจากภายในสู่ภายนอก เมื่อท่านลุกขึ้นจากเตียง รองเท้าแตะที่มีค่ายกลตรวจจับจะมารับท่านถึงเตียงในทันที ช่วยลดปัญหาในการมองหารองเท้าแตะที่ยังงัวเงียลืมตาไม่ขึ้น หลังจากทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ ท่านเลือกหยิบอาหารเช้าที่บรรจุอยู่ในกล่องรักษาสภาพอาหารสดแท้คงทน ซึ่งซื้อมาเป็นจำนวนมากในคราวเดียว และโดยการเติมน้ำร้อนลงไปเพียงเล็กน้อย ทั่วทั้งห้องก็จะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวนของเสาปิง ซาลาเปาไส้เนื้อ และเต้าหู้เค็มรสหวานเค็ม ทุกอย่างสดใหม่ราวกับเพิ่งออกจากเตานึ่งร้อนๆ เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารเพียบพร้อมไปด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ สามารถเก็บอาหารไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด ไม่ร้อนลวกปากหรือเย็นเกินไป หลังรับประทานอาหารเช้าก็สวมใส่อาภรณ์ร้อยแปลง แล้วเลือกดาวน์โหลดรูปลักษณ์ใหม่ล่าสุดจากหน้าเพจ เปลี่ยนลักษณะภายนอกของอาภรณ์ให้เป็นชุดสวยไม่ซ้ำใคร จากนั้นใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายระยะสั้นที่ติดตั้งภายในบ้าน เพื่อไปยังแท่นจอดกระสวยบินบนชั้นดาดฟ้านำกระสวยบินที่พับตัวเองจนมีขนาดเล็กมากที่สุดออกมาช่องจอดที่ใช้พื้นที่เล็กมาก กระสวยบินขยายตัวออกอย่างรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัส จากนั้นใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติไปส่งเจ้าของที่โรงงาน โรงเรียนหรือสำนักงานอย่างรวดเร็ว นี่เป็นเพียงหนึ่งในภาพยนตร์โฆษณาที่ฉายอยู่บนหน้าจอขนาดใหญ่ นอกจากนี้แล้วยังมีภาพยนตร์โฆษณาอีกมากมายที่แสดงภาพของคนธรรมดาในการทำงาน การเรียนหนังสือ การใช้ชีวิตประจำวัน และความบันเทิง ล้วนดำเนินไปอย่างสุขสบาย ภายใต้การสนับสนุนของอาวุธวิเศษพลเรือนชั้นสูงนานาชนิด ในตอนท้ายของภาพยนตร์โฆษณาทุกชุด จะกำกับไว้ด้วยประโยค วิทยาการแห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ประโยคนี้ทำให้หลีเหยารู้สึกภาคภูมิใจไม่น้อย ว้าว อ้ายจืออิงจ้องเขม็งไปยังหน้าจอเหล่านั้นด้วยดวงตาเป็นประกาย อุทานเสียงดัง อีกยี่สิบปีให้หลัง พวกเราทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตราวกับเทพเซียนก็มิปาน ใช่ ลีเหยายิ้มพลางกล่าว พวกเรามาพยายามด้วยกัน เซียวอิงจือพยายามร่ำเรียนให้เต็มที่ บิดามารดาของเซียวอิงจือพยายามทำงานอย่างดีที่สุด และผู้บำเพ็ญตนอย่างเหยาเกอเกอก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่สักวันหนึ่งทั้งผู้บำเพ็ญตนและคนธรรมดาจะสามารถมีชีวิตสุขสบายประดุจเทพเซียน เมื่อออกจากห้องโถงแสดงนิทรรศการ เสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยและการคมนาคมขนส่ง ห้องโถงนิทรรศการถัดไปเรียกว่าเมืองแห่งอนาคต ในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่แสดงให้เห็นว่าในอีก ยี่สิบ ปีให้หลัง ด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์วิเศษชนิดต่างๆ มนุษยชาติจะสามารถสร้างเมืองใหม่ในรูปทรงที่เต็มไปด้วยความแปลกพิสดารอย่างไรบ้าง เดิมหลีเหยายังเข้าใจว่าหัวข้อนี้ออกจะกว้างไปหน่อย ไม่ดึงดูดใจเท่ากับเสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยและการคมนาคมขนส่ง เกรงว่าแม่นางน้อยจะเกิดเบื่อหน่ายขึ้นมา อย่างไรก็ตามอ้ายจืออิงยังคงเบิกตากว้าง จ้องมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นไม่สิ้นสุด เด็กหญิงตัวน้อยบอกกับหลี่เหยาว่า ครอบครัวของข้าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขา ไม่เพียงแต่การคมนาคมไม่สะดวกเท่านั้น แต่ยังมักจะมีแผ่นดินไหวหรือดินถล่มอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทำให้บ้านพังไปด้วย ดังนั้นข้าต้องศึกษาให้ดีว่าอีก ยี่สิบ ปีให้หลัง บ้านเมืองจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร บางทีบ้านเกิดของข้าก็อาจจะสร้างตามนั้นได้เช่นกัน เมื่อหลี่เหยาเป็นผู้ชี้นำให้ความรู้ แม่นางน้อยตัวเล็กๆ ก็ได้เห็นเมืองแห่งอนาคตที่สร้างขึ้นด้วยอุปกรณ์วิเศษหลายรูปแบบ มีเมืองแห่งอนาคตที่สร้างด้วยอาวุธวิเศษประเภทขุดเจาะขนาดใหญ่ ทำการเจาะภูเขาทั้งลูก และสร้างเมืองขึ้นมาข้างในโดยตรง หากมองจากภายนอกจะเห็นเป็นเพียงภูเขาธรรมดาที่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ แต่ภายในเป็นเมืองงดงามที่มีเนินเขาแม่น้ำ มีนกร้องเพลงดอกไม้บาน เต็มไปด้วยกลิ่นหอมรื่นรมของธรรมชาติ ประหนึ่งว่ามีจักรวาลหนึ่งอยู่ด้านในภูเขา มีเมืองในอนาคตที่เป็นเช่นเดียวกับฟองอากาศ ผลึกจำนวนนับไม่ถ้วน รวมตัวกันลอยอยู่เหนือพื้นผิวทะเล และสามารถดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกหลายพันเมตรได้ทุกเมื่อ เมืองใต้น้ำของสหพันธ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นเพียงส่วนขยายของเมืองชายทะเล และสามารถสร้างได้เฉพาะบนไหล่ทวีปใกล้กับแผ่นดินเท่านั้น แต่หากว่าฟองอากาศผลึกนี้หลอมสร้างสำเร็จได้จริงๆ จะสามารถสร้างเมืองที่ลอยอยู่ในท้องทะเลได้อย่างแท้จริง ทั้งยังสามารถท่องไปในทะเลลึก พิชิตภาคพื้นมหาสมุทรทั้งหมดของดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์ มีเมืองในอนาคตซึ่งดูคล้ายกันกับตัวต่อของเล่นเด็กที่ขยายใหญ่นับร้อยล้านเท่า อาคารทั้งหมดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แขวนอยู่บนกระบองโลหะหนาที่ตั้งตรง ค่ายสำนักซึ่งเป็นผู้ออกแบบเมืองชนิดนี้กล่าวว่าสิ่งนี้ถูกเรียกว่าเมืองประกอบทันใจ ตัวอาคารทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นในโรงงานมาตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ล่วงหน้า จากนั้นสามารถนำมาประกอบได้ทันทีภายใต้รูปแบบที่ต้องการ เมืองประเภทนี้มีลักษณะเป็นกึ่งเมืองชั่วคราว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสถานที่ที่เต็มไปด้วยพยันอันตรายรอบด้าน เช่นในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ หรือสร้างขึ้นที่ด้านข้างภูเขา ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุมากมาย เมื่อถึงคราวจำเป็น ตัวเมืองที่สามารถรองรับประชากร หนึ่งแสน คน จะสามารถสร้างเสร็จสิ้นได้ภายในไม่เกิน สองถึงสาม วัน และเมื่อต้องการทำการย้ายเมือง ก็สามารถรื้อถอนจากที่เดิม เพื่อไปตั้งเมืองในสถานที่ใหม่ ด้วยสภาพเดิมเหมือนกับที่เคยเป็นมา แม้แต่บ้านเลขที่หรือหมายเลขห้องก็จะไม่มีการสับสนยุ่งเหยิง นอกจากนี้ยังมีบางสำนักที่กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ถึงความเป็นไปได้ที่จะสร้างภูเขาลอยฟ้าที่สามารถลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ ตามแผนการของสำนักทะยานสวรรค์ภายใน ห้าสิบ ปีหลังจากนี้ พวกมันจะทยอยส่งภูเขาลอยฟ้านับร้อยลูกออกจากชั้นบรรยากาศ จากนั้นเชื่อมต่อกันด้วยท่อขนส่งที่มีความแข็งแกร่งทนทานเป็นพิเศษ สร้างเป็นเมืองใหญ่ที่โคจรอยู่รอบๆดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์ และภายใต้แผนการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป อีก หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย ปีให้หลัง เมืองโคจรสามารถขยายตัวออกไปอย่างไร้ขอบเขต อาจสามารถรองรับผู้คนได้หลายพันล้านคน สามารถแก้ปัญหาเรื่องการรองรับจำนวนประชากรที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างสมบูรณ์ เมืองแปลกๆเหล่านี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ไม่น้อยไปกว่าห้องโถงแรกเลย ส่วนโจซิวหลันมารดาของนางดวงตาเบิ่งกว้างอยู่ตลอดเวลา และในยามที่นางมองหลี่เหยาประกายตาของนางล้วนเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจและความยกย่องเทิดทูน นายถึงกับเหมารวมหลี่เหยาเข้าไปกับเหล่าผู้บำเพ็ญตนที่กำลังจะสร้างเมืองในอวกาศไปแล้ว ในสายตาของนางผู้บำเพ็ญตนเหล่านี้ล้วนเป็นเทพเซียนที่ทรงอิทธิฤทธิ์น่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง